เพราะว่าเรื่องของเมืองสร้างสรรค์ด้านวิทยาการอาหารเนี่ยไม่ได้พูดถึงอาหารเป็นจานๆเท่านั้น แต่มันมีเรื่องของการพัฒนาเรื่องของความยั่งยืน เรื่องของระบบนิเวศด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุพัตรา เดวิสันค่ะ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการอาเซียนและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของ UNESCO เนี่ยนะคะเขาจัดตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะส่งเสริมความร่วมมือนะคะระหว่างเมืองต่างๆในโลกนี้ โดยที่มีเป้าหมายนะคะก็คือการใช้วัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์ในการพัฒนาเมืองค่ะ และพัฒนาให้ยั่งยืนภายใต้กรอบการพัฒนาอย่างยั่งยืนของ UNESCO ค่ะ เราเริ่มจากที่ประชุมนะคะภาคี 15 เครือข่ายของสงขลานะคะ ตรงนั้นก็เกิดแนวคิดว่าเราจะใช้เรื่องของอาหารเนี่ยในการขับเคลื่อนนะคะการพัฒนาเศรษฐกิจของสงขลาพอปี 2564 เนี่ยอพท.นะคะองค์การพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน อันนั้นเนี่ยก็ทำการศึกษาเมืองต่างๆนะคะทั่วประเทศ 8 เมืองนะคะเมืองหลักๆ สงขลาก็ขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆนะคะว่ามีศักยภาพในการที่จะเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารวิทยาการอาหารนะคะของ UNESCO หลังจากนั้นนะคะในปี 2565 ทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็แต่งตั้งคณะทำงานเพื่อที่จะขับเคลื่อนสงขลาสู่การเป็นเมืองสร้างสรรค์ ในส่วนของมอ.นะคะเราสามารถที่จะไปร่วมได้เพราะว่านะไปมีบทบาทในการช่วยขับเคลื่อนด้วย เพราะยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยนะคะที่เราเรียกว่า SO นะคะ SO1 เนี่ยจะเป็นเรื่องของต้นน้ำนะคะการผลิตพวกวัตถุดิบอาหารทั้งหลายนะคะอย่างปลอดภัยและสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับจังหวัดสงขลานะคะในส่วนของอีกยุทธศาสตร์หนึ่งนะคะก็คือ SO5 ซึ่งเป็นเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์เศรษฐกิจนวัตกรรมนะคะซึ่งจะมีกลุ่มย่อยก็คือเรื่องของอาหารด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยอาจารย์สุภัตราก็ดูแลอยู่นะคะเป็นของมหาวิทยาลัย นอกจากนี้เนี่ยนะคะในเรื่องของทางวิชาการเนี่ยเรามีคณะหลักๆนะคะ2คณะคือหลายคณะเนี่ยร่วมได้คณะอุตสาหกรรมเกษตร ซึ่งอันนี้เนี่ยจะไปช่วยในส่วนของกลางน้ำนะคะ แล้วก็คณะทรัพยากรธรรมชาติก็คือในเรื่องของวัตถุดิบนะคะเรื่องของการผลิตนะคะนอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของการต่อยอดไปในเชิงอุตสาหกรรมนะคะเราก็จะมีศูนย์ต่างๆสถาบันต่างๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของวิทยาการอาหารนะคะมีอุทยานวิทย์นะคะมีสถาบันอาหารนะคะมีอยู่หลายหน่วยงานที่สามารถที่จะเข้าไปร่วมได้ จริงๆแล้วเนี่ย ไม่มีใครทราบนอกจาก กรรมการที่เขาอ่านใบสมัคร เขาจะพิจารณาจากใบสมัครนะคะ แล้วก็จากข้อมูลที่เราให้ ซึ่งก็จะผ่าน2ลิงก์นะคะ2ลิงก์ที่เราสามารถแนบไปกับใบสมัครได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดสินใจของเขาเนี่ยนะคะ คิดว่าขึ้นอยู่กับอะไรที่เขาอ่านได้จากใบสมัคร การนำเสนอของเราเองนะคะ ทีนี้เนี่ยในการนำเสนอของเรานะคะ มันประกอบด้วยหลายๆด้าน อันที่หนึ่งเนี่ยนะคะน่าจะเป็นเรื่องที่ว่าเขามองว่าเรามีนะคะต้นทุนทางวัฒนธรรม มีต้นทุนทางทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นวัตถุดิบนะคะ มีภูมิปัญญา มีต้นทุน มีองค์คาพยพต่างๆ ที่สามารถที่จะขับเคลื่อนนะคะ เมืองเนี่ยไปสู่การพัฒนาตามเป้าหมายของ UNESCO ได้นะคะ คิดว่าเขามองในภาพรวมๆ การเป็นเมืองสร้างสรรค์เนี่ย มันเป็นคำมั่นสัญญาค่ะ เราสัญญากับ UNESCO ว่าเราจะทำอะไร มีเป้าหมายชัดเจน การนำเสนอเนี่ย UNESCO เขาพิจารณานะคะ คือเขาให้ความสำคัญเหมือนกันในเรื่องว่าเราจะเสนอว่าเราจะเป็นอะไร สงขลาเสนอเราบอกว่า เราเสนอเนื่องจากต้นทุนต่างๆที่กล่าวมาแล้วเนี่ยเราจะเป็นเมืองอาหารแห่งสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างในภาคส่วนถ้าพูดให้ชัดเจนหน่อยนะคะ อย่างภาคส่วนของวิชาการเนี่ย เราจะเป็น backup ที่ดีค่ะ เพราะว่า อย่างที่เรียนนะคะว่าแต่ละเมืองมีความโดดเด่นในเรื่องของอาหารที่แตกต่างกัน แต่ UNESCO เนี่ยเขาจะมองในเรื่องเดียวกันเลยทำยังไงพัฒนาเมืองอย่างยั่งยืนโดยใช้ต้นทุนที่เรามีอยู่ ภาคส่วนธุรกิจนะคะ ยกตัวอย่างเช่นหอการค้าเนี่ยเขาดำเนินการไปแล้วบางส่วน แล้วคิดว่าเป็น แนวคิดที่ดีมาก ภาคชุมชนเนี่ยตอนนี้เขาก็ดำเนินการขับเคลื่อนกันอยู่นะคะ ภาคชุมชนเองเขาก็จะมีการรวมตัวกันของเชฟนะคะ คือทุกภาคส่วนเนี่ยสามารถที่จะขับเคลื่อนไปตามบริบทของตัวเองได้เลย อยากจะให้เราภูมิใจนะคะ อะไรที่เรามีอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ ของที่ดูแล้วแบบ ไม่มีค่าอะไรนะคะธรรมดาธรรมดา แต่ชาวโลกมองเนี่ยไม่ธรรมดานะคะ เราถึงจะได้ขึ้นทะเบียนเป็นเมืองสร้างสรรค์นะคะของ UNESCO คราวนี้เนี่ยเรามีอะไรอยู่นำมาต่อยอดพัฒนาโดยบวกความคิดสร้างสรรค์ อย่าไปคิดว่าอะไรก็ไม่ใช่อะไรก็ทำไม่ได้หรอกนะคะทำได้ค่ะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งใช้องค์ความรู้นะคะ ใช้เรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยี นวัตกรรม ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มอ.นะคะและสถานศึกษาอื่นๆเนี่ยที่อยู่ในพื้นที่ก็สามารถที่จะสนับสนุนตรงนี้ได้นะคะ ขอให้พวกเรานะคะดูแลรักษาพัฒนาต่อยอดนะคะ องค์ความรู้ภูมิปัญญานะคะวัฒนธรรมทางด้านอาหารของเราเนี่ยนะคะ เพื่อนำสู่สายตาของประชาคมโลกค่ะ